สวัสดีค่ะ พบกับครูเมเม่ในรายการ Extraordinary Kids วันนี้ครูเมเม่มีเนื้อหาสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ครูมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับบุคคลที่มีปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์มาฝากเด็กๆค่ะ บุคคลที่มีปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์ หมายถึง บุคคลที่มีอารมณ์และพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปจากปกติเป็นอย่างมาก และปัญหาทางพฤติกรรมนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ไม่เป็นที่ยอมรับทางสังคม ส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ของเด็กและผู้อื่น เป็นผลมาจากความขัดแย้งของเด็กกับสภาพแวดล้อม หรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตัวเด็ก อาจขาดสัมพันธภาพกับเพื่อน หรือผู้อื่นเป็นต้นค่ะ ลักษณะบางอย่างที่พอสังเกตได้นะคะ 1. เก็บตัวหมกมุ่นเหม่อลอย 2. ก้าวร้าวก่อกวน ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ 3. การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ อย่างเช่น วิตกกังวล ลุกลี้ลุกลน 4. ขาดความรับผิดชอบ ไม่เคารพยำเกรงแก่ผู้อื่น 5. การปรับตัวทางสังคม อย่างเช่น อยู่ในแก๊งอันธพาล การหนีโรงเรียน การทำลายสาธารณสมบัติ 6. การลักขโมย ต่อมานะคะ เรามาดูเทคนิคการสอนของเด็กที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ 1. เราจะกำหนดกฎเกณฑ์ระเบียบตลอดไปจนถึงกิจวัตรประจำวันในห้องเรียนให้เป็นระบบชัดเจนมากขึ้น ซึ่งควรมีความสัมพันธ์กับความสำเร็จในการทำงาน ดังนั้นครูนะคะกำหนดกฎระเบียบของห้องเรียนเลยว่าควรทำอะไรในตอนต้นภาคเรียน และก็ชี้แจงให้นักเรียนทุกคนเข้าใจตรงกัน และได้ปฏิบัติตาม 2 นะคะ ถ้าเกิดว่ามีนักเรียนบางคนนะคะ ไม่เข้าใจกฎระเบียบให้คุณครูนะคะ เลือกเด็กคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นแบบอย่างให้นักเรียนเพื่อจะได้เข้าใจในการปฏิบัติตน ตามแบบอย่างที่ชัดเจน จนกว่าเด็กจะเข้าใจค่ะ 3 นะคะ คุณครูนะคะจะคอยตรวจสอบว่านักเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือไม่ และถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามนะคะ เราก็จะได้ให้แรงเสริมทางบวกเมื่อนักเรียนปฏิบัติตามกฎค่ะ 4 ค่ะ หากนักเรียนนะคะไม่ทำแบบฝึกหัดหรือว่าไม่ทำการบ้านมาเลย ครูก็จะเลือกใช้วิธีการอื่นนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่าใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับครูหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ครูก็จะควรวิเคราะห์พฤติกรรมของเด็กก่อนแล้วจึงจะพิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะ 5 ค่ะ ถ้านักเรียนเกิดการทะเลาะวิวาทหรือว่าชกต่อยกันนะคะ ครูจะต้องจับเด็กแยกออกจากกันทันทีค่ะ หลังจากนั้นครูอาจจะให้นักเรียนศึกษาแบบอย่างพฤติกรรมที่ถูกต้อง จากเด็กๆคนอื่นแล้วก็ให้ปฏิบัติตามเป็นแบบอย่างนั้นๆนั่นเองค่ะ 6 ค่ะ ถ้านักเรียนปรับตัวในทางที่ถดถอย ยังชอบอยู่คนเดียวไม่เข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อน ครูอาจสั่งให้เด็กนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมหรือว่าส่งไปให้คุณครูแนะแนว หรืออาจให้เพื่อนนักเรียนในห้องเดียวกัน เขียนส่วนดีของเด็กคนนั้นลงในกระดาษ แล้วก็ให้นักเรียนอ่านข้อความนั้นให้เพื่อนทั้งห้องฟัง เพื่อจะได้ให้เด็กรู้สึกตัวว่าชื่นชมตนเอง และมีแรง ภายในที่จะพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ เรามาดูความต้องการพิเศษค่ะ ความเข้าใจและก็ความสม่ำเสมอในการดูแล การให้กำลังใจเด็ก ให้ทัศนะทางบวก และก็ให้โอกาสแก่เด็กค่ะ การบำบัดฟื้นฟูพฤติกรรม การควบคุมอารมณ์ การฝึกทักษะทางสังคมค่ะ การฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเอง และสุดท้าย การฝึกทักษะทางวิชาการค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากใครมีข้อสงสัยแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาตอบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ